จัดใหญ่มากนะดาวิ ใหม่ดาวิกา แต่งชุดลิเก จ้างคณะดังเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ เต๋อฉันทวิชช์ช่วยกุมความลับทำเอาคุณแม่หมวย คุณแม่ของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา ยิ้มไม่หุบด้วยความปลื้มปิ่มใจ หลังลูกสาวคนสวยทำเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการจ้างคณะลิเกชื่อดัง ซึ่งเป็นคณะโปรดของคุณแม่ มาเล่นให้ดูถึงที่บ้าน ทั้งยังลงทุนแต่งตัวเป็นนางเอกลิเก ร้องรำ เล่นลิเกกับคณะแสดง มอบเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ด้วย โดยมีว่าที่ลูกเขยเต๋อฉันทวิชช์ร่วมทำเซอร์ไพรส์ด้วย ทั้งนี้ใหม่ได้แชร์ภาพบรรยากาศที่เจ้าตัวและเต๋อร่วมกันจัดลิเกดังมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่หมวย ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทดาวิกา พร้อมข้อความระบุว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ แอทมัมมี่ดอทหมวย ปีนี้ใหม่เลยอยากจัดงานวันเกิดแบบเซอร์ไพรส์แม่สุดๆค่ะ ขอเกริ่นก่อนนะคะทุกคน ตั้งแต่เด็กๆ แม่จะชอบพาใหม่ไปดูลิเก น่าจะอายุประมาณ สาม ขวบได้ ไปบ่อยมาก และจะเป็นคณะนี้เท่านั้น ชื่อว่าพรเทพพรทวี แม่ชอบดูลิเกมาก เมื่อเดือนที่แล้วก็ยังไปดูอยู่เลย ดังนั้นเลยตัดสินใจว่า ปีนี้แหละ ใหม่จะเอาคณะพรเทพพรทวี มาเล่นลิเกในบ้านของใหม่ เพื่อเซอร์ไพรส์คุณแม่ ใหม่ได้ติดต่อก่อนจะถึงวันนี้เป็นเวลา เจ็ด เดือน เก็บความลับมาตั้งนานโดยที่ไม่ให้แม่รู้มาก่อน วันนี้เห็นแม่มีความสุขมากๆ ดีใจมากเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ ด้านคุณแม่หมวยก็ได้โพสต์รูปคู่ลูกสาวสุดที่รัก ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทมัมมี่ดอทหมวย พร้อมแคปชั่นอบอุ่นใจว่ารักลูกนะคะ ซึ่งก็มีเหล่าคนบันเทิงรวมถึงบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้คุณแม่หมวยกันอย่างเนืองแน่น หนูเผือกขอเป็นตัวแทนพี่ๆ ทีมข่าวนายเอนเตอร์เทน ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณแม่หมวยมาณที่นี้ด้วยนะคะ